สวัสดีค่ะ เอ็ม จี ที Auto สิงห์บุรี วันนี้พามาเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ แต่การเที่ยวครั้งนี้มีประโยชน์มากๆค่ะ เราจะมีการเดินทางไปมอบทุนให้กับน้องๆโรงเรียนวัดดอนเจดีย์จำนวน หกสิบ ทุนกันนะคะ วันนี้เรามากันด้วย เอ็ม จี แซด เอส คันนี้ค่ะ เดี๋ยวกิฟจะเก็บภาพบรรยากาศภายในงานให้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ไปค่ะ วันนี้นะคะ เอ็ม จี แซด เอส เราก็จะมีโหมดนำทางแผนที่หรือว่า Navigator เนาะ สำหรับตัว เอ็ม จี แซด เอส นะคะ เมื่อเราเปิดหน้าจอแผนที่มาแล้วเนาะ เราก็กดไปที่ค้นหานะคะ เราก็ใส่ชื่อโรงเรียนที่เราจะไปนะคะ เราก็จะพิมพ์สถานที่ที่เราจะไปนะคะ แล้วเราก็กดค้นหานะคะ เราพิมพ์แล้วเรากดค้นหาด้านนี้นะคะ เดินทางกันต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะ เวลาเราจะถอยหลังนะคะ หรือว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราก็จะมีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบองศาแบบนี้
เอ็ม จี ที Auto สิงห์บุรี ยินดีต้อนรับ ขอให้คุณขับอย่างปลอดภัย นะขอรับ
แรงลม
กำลังลดความเร็วพัดลม
เพิ่มแรงลม
กำลังเพิ่มความเร็วพัดลม